สวัสดีครับ เรามาดูโกดังให้เช่านะครับ เนื้อที่ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรนะครับ กว้าง สามสิบ เมตร ยาว สี่สิบ เมตรนะครับ อยู่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา ชลบุรีนะครับ ใกล้กับนิคมอิสเทิร์นซีบอร์ด ประมาณ สอง กิโล แยกปากร่วมก็ห่างประมาณ หก กิโลครับ เนื้อที่รวมประมาณ สาม ไร่ เจ้าของให้เช่าในราคา หนึ่งแสน บาทนะครับ พื้นที่ส่วนกลางด้านนอกก็ขอใช้ร่วมกันนะครับ รถจอดได้สบาย มีทุกเราจะเห็นได้ว่าลานด้านนอกก็พื้นที่ใช้ร่วมกันนะครับ ก็พื้นที่กว้างขวางอยู่นะครับ จอดรถได้หลายคัน สำหรับท่านที่ต้องการใช้งานเช่าโกดังนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ตารางเมตรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ตามเบอร์นี้นะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ